ผมเนี่ยหลังจากได้ศึกษามีแนวโน้มนะครับ ผมยังไม่ชัวร์นะ ผมอารมณ์เหมือนเป็นคล้ายๆพวกนอกรีตนิดหน่อยนะครับ มีแนวโน้มจะเป็น มีแนวโน้มจะเชื่อคริสเตียนมากกว่านะครับ เออ นั่นแหละ อยากพูดเฉยๆ คือผมเนี่ยเริ่มจากการสงสัยนะครับว่าในพระคัมภีร์เนี่ยมันเขียนอะไรนะครับ แล้วก็เป็นพวกสงสัยอะอย่างที่เขาคุยกันเรื่องเทววิทยาถูกไหมครับ เรื่องจักรวาลอ่ะไม่ต้องคริสเตียนก่อนก็ได้ ไม่ต้องพูดเรื่องอะไรเลย เอาเป็นแค่ว่าบุคคลที่เชื่อในพระเจ้าก็ได้นะครับ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยที่เชื่อ แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนที่ไม่เชื่อถูกไหม ผมเนี่ยไม่ได้มีแนวโน้มจะนิยมอะไรนะครับ หมายถึงว่าผมไม่ได้มุ่งเป้าไปที่คำสอนของอะไรอ่ะ คือหมายถึงผมแค่สงสัยอ่ะว่าแบบโอเคจะไม่ต้องเรียกพระเจ้า จะเรียกแมวหรือจะเรียกอะไรก็ได้ เอาแค่ว่าหลักตรรกะเหตุผลว่ามันสามารถที่จะมีผู้สร้างแล้วกันอะไรแบบเนี้ย ผมก็สงสัยนะ ผมก็ไปนั่งศึกษานั่งดูนั่งอะไรเงี้ยนะครับ ด้วยความที่พวกพวกนักอ่านเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม มันก็จะมีแบบยิ่งอ่านปรัชญาก็ยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ สมองเพ้อเจ้อเลยนะครับ เหมือนพวกเอ๋อแดกเลยนะครับ ผมก็เอ๋อแดกไปเรื่อยนะครับ คิดไปเรื่อยๆเลยอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างศาสนาพุทธเนี่ย พระไตรปิฎกเนี่ย คือผมยึดถือแบบว่าถ้าผมศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมต้องอ่านแม่งให้หมดเลยอ่ะ คือหมายถึงอย่างพระไตรปิฎกเนี่ยมันมีหลายเล่มมากใช่ไหมพระไตรปิฎกเนี่ยแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ไหม ถ้าผมผิดขออภัยจริงๆนะครับ เพราะผมไม่ใช่ผู้ความเอ่อผู้มีความรู้อะไรขนาดนั้นนะ อย่างวินัยปิฎกเนี่ยข้อปฏิบัติของพระสงฆ์เนี่ยประมาณแปดเล่มใช่ไหม แล้วก็เอ่ออีกอันนึงเป็นคำสอนพระสูตรเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเล่ม แน่นอนแต่เล่มหนาๆเลยถูกไหม แล้วก็มีปรัชญาวิเคราะห์จิตใจหรือเกี่ยวกับเรื่องของการคิดอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ประมาณสิบสองเล่ม ก็คือข้อปฏิบัติสอนธรรมะนะครับ แล้วก็เรื่องอภิเอ่ออภิธรรมปิฎกใช่ไหม ผมพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะ ก็จะมีแบบเนี้ยรวมกันเนี่ยเยอะมากนะครับ ซึ่งผมอ่านข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ไปเนี่ย โอเคมีทั้งอ่านในออนไลน์เอากับฟังนะครับ ฟังแบบเสียงภาษาพูดแบบเออหลายชั่วโมง ก็คือคลิปนึงก็ประมาณกี่ชั่วโมงอะ มันมีลงอยู่ใน YouTube อยู่แล้วนี่ใช่ไหม ฟังฟรีอยู่แล้วอะ ผมตอนนี้ผมจะศึกษาศาสนาอะไรแล้วผมผมผมอยากศึกษาเนี่ย ผมผมจำเป็นจะต้องอ่านมันทั้งหมดก่อน อันนี้อยู่ในช่วงศึกษานะครับ ก็พระไตรปิฎกโอเคไหม เพราะว่าต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าเขียนอะไร แล้วก็ให้แล้วให้ให้ลูกศิษย์เขียนอะไรถูกไหม เราถึงจะรู้ว่า เราถึงจะพูดได้เต็มปากว่าเราเราเราอยากเชื่ออะไรอ่ะถูกไหม ถ้าเราไม่ศึกษาอะไร ผมว่าไม่รู้เราจะพูดว่าเราอยากเชื่ออะไรได้จริงๆไหมเอาโอเค ศาสนาพุทธเนี่ย ผมศึกษาไปครึ่งหนึ่งก่อน ต่อมาเนี่ย เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ของอิสลามกับคริสเตียนนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าข้อขัดแย้งของพวกเขาเนี่ยคืออะไรนะครับ ที่ว่าผมเคยได้ยินมาประมาณว่าศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะจริงๆเชื่อในช่วงศาสดาหรืออะไรเกี่ยวคริสเตียนเนี่ยก็แค่เชื่อประมาณเดียวกันเนาะใช่ไหมครับเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้านะเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นศาสดาอะไรก็ว่าไปส่วนคริสเตียนเนี่ยเอ่อไม่ได้เชื่อศาสดาของอิสลามศาสดามูฮัมหมัดไหมใช่ไหมเออแล้วก็เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้า ซึ่งศาสนาคริสเตียนเนี่ยก็จะไม่ตรงกับศาสนาคริสต์แบบแบบเนี้ยก็จะไม่ตรงกับศาสนายิวอีกใช่ไหมครับที่แบบไม่เชื่อว่าคริสเตียนเอ้ยไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าอีกเนี่ยตอนผมศึกษาเนี่ยผมปวดหัวมากนะครับแล้วก็จะมีเอ่ออย่างที่เขาเรียกกันว่าศาสนาออร์โธดอกอะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่แบบไม่แน่ใจผมพูดผิดหรือเปล่าอ่าที่เชื่อว่าเชื่อโมเสสเชื่อเชื่อคัมภีร์ที่ปฐมกาลเชื่อคัมภีร์ห้าเล่มแรกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละในพันธสัญญาเก่าหรืออะไรแบบเนี้ยคริสต์คาทอลิกหรือโปรเตสแตนต์เนี่ยคือเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจะจะลูกพระเจ้าจะตรีเอกานุภาพอะไรก็ตามแต่นะเออส่วนที่เนี้ยคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์กับแยกไปอีกเนี่ยก็จะมีความเชื่อต่างกันอีกนะครับผมก็ศึกษาดีแล้วสนุกดีนะครับจริงๆศึกษาเป็นเชิงประวัติศาสตร์นะครับอย่างที่ผมบอกผมตอนนี้เหมือนจะเป็นแนวโน้มจะไปทางคริสเตียนแต่ออกแนวจะนอกรีตนิดหน่อยนะครับยังไม่ได้ค่อยอะไรมากนะครับเออแล้วก็ศึกษาไปถึงต้นฉบับของมันนะครับต้นฉบับเนี่ยมันต้องเอ่อทำไมทำไมทำไมพระเยซูถึงพูดภาษาอาราเมอิกนะครับทำไมเขาสอนภาษาฮีบรูแต่เขาไม่ได้ใช้ภาษาฮีบรูหรือเปล่าหรือทำไมเขาอยู่ในช่วงภายใต้การปกครองของการเมืองในยุคนั้นทำให้อะไรเป็นอะไรคือหมายถึงว่ามันพอมันศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยมันจะต้องศึกษาให้รู้ถึงอารมณ์ด้วยต่อให้เราไม่มีทางรู้ก็ตามเนาะแต่เราต้องศึกษาให้ครอบคลุมนะครับทีนี้ก็ศึกษาฝั่งเอทิสด้วยนะครับก็อย่างก็จะมีหลายคนใช่ไหมต่างชาติใช่ไหมก็อเล็กซ์อเล็กซ์โอคอนเนอร์นี่ก็ตัวหลักๆอยู่แล้วนะครับที่เจ๋งๆนะครับก็ศึกษาศึกษาแม่งให้หมดเลยครับอย่างคริสเตียนที่เป็นเจ๋งๆก็มีแค่จอห์นเลนนอกนะครับแล้วก็มีอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดข้อมูลเต็มหัวไปหมดนะครับแล้วก็พระคัมภีร์เนี่ยมีรวมกันแล้วเนี่ยกี่เล่มแล้วใครเขียนเขียนให้พระเยซูหรือใครเป็นคนเขียนคัมภีร์โตราที่เป็นนักบวชในยุคโมเสสผมจะยกตัวอย่างท่านผู้ชมตอนเห็นคัมภีร์หนาๆเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับคัมภีร์มันหนาขนาดเนี้ยมันหนามันหนาแล้วตัวหนังสือมันเล็กขนาดเนี้ย มันเล็กแบบแล้วผมอะสงสัยอายกตัวอย่างท่านผู้ชม จะมีคั่นหน้าไว้นะครับ ก็คือพันธสัญญาเดิมเนี่ยก่อนที่พระเยซูจะเกิดพูดง่ายๆ พันธสัญญาเดิมนี่ก็ช่วงโมเสสช่วงอัครสาวกอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วอับราฮัมหรือใครก็ตามแต่นะซามูเอลนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดนะครับตัวละคร ส่วนพันธสัญญาใหม่เนี่ยก็ประมาณคริสตศักราชห้าสิบ หกสิบแล้วก็เจ็ดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรแบบเนี้ยหนังสือวิวรณ์นะครับกิจการอัครทูตอะไรก็ว่าไปเนาะเต็มที่เต็มไปหมดแล้วทีเนี้ยที่มีส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเอกสารคัดลอกนะครับเป็นในยุคโบราณน่าจะเป็น ห้าพัน ฉบับไหมผมไม่แน่ใจมีภาษาอาราเมอิกกรีกภาษาฮีบรูนะครับคัดลอกต่อเนื่องหลายร้อยปีอ่าพระคัมภีร์ปัจจุบันหรืออะไรก็ตามแต่ก็เทียบเคียงอะไรใช้ไว้เทียบเคียงจำนวนมากก็ใช้วิธีนี้แหละส่วนการรวมเป็นเล่มๆตอนแรกเนี่ยแบบเนี้ยในยุคแรกเนี่ยเป็นหลายพันปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีเนาะค่อยๆจัดเป็นชุดนะครับพันธสัญญาใหม่นะครับอะไรเงี้ยจากพันธสัญญาเดิมก็รวมกันให้อ่านง่ายขึ้นช่วงเกิดเนี่ยเกิดประมาณคริสตศักราชประมาณสี่นะครับทำพันธกิจทำนู่นนั่นนี่เนี่ยก็คศนะครับก็ยี่สิบเจ็ด สามสิบถูกตรึงไม้กางเขนเนี่ยช่วงคริสตศักราชสามสิบถึงสามสิบสามนะถ้าผิดขออภัยนะครับแล้วก็เรื่องราวของพระเยซูเนี่ยถูกเขียนภายหลังพระวรสารสี่เล่มเนาะมัทธิวนะครับมัทธิวมาระโกอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็จะมีต้นฉบับไม่ใช่ต้นฉบับดั้งเดิมพระคัมภีร์นะครับเป็นต้นฉบับของ King James นะครับก็คือแปลพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษนะครับเมื่อปีคศหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับโดยคำสั่งของกษัตริย์เจมส์แห่งอังกฤษนะครับก็จะเป็นภาษาสวยคลาสสิกนะครับภาษาอังกฤษแบบเก่าอะไรแบบนี้วัสดุโบราณที่ใช้ในช่วงนั้นเป็นหนังสัตว์ปาปิรุสวัสดุโบราณอะไรแบบนี้เสื่อมเร็วมากเนาะถูกใช้งานหนักอ่านคัดลอกทุกวันนะครับผ่านสงครามผ่านไฟไหม้การย้ายโบสถ์อะไรต่างๆนานาอาจจะแทบจะไม่หลงเหลือแล้วถูกไหมครับไม่ได้เก็บรักษาอย่างดีส่วนใหญ่จะเป็นต้นฉบับคัดลอกเนาะถ้าผมไม่แน่ใจนะขออภัยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมได้ยินมาผิดไหมถ้าเป็นคริสเตียนเนี่ยแล้วไม่ได้มีเวลาจะอ่านทั้งเล่มเนี่ยก็อ่านแค่มัทธิวมาระโกลูกายอห์นนะครับเป็นพระกิตติคุณเล่มแรกสี่เล่มแรกของพันธสัญญาใหม่ที่สอนเล่าเรื่องชีวิตปาฏิหาริย์การตายแล้วก็การฟื้นคืนพระชนของพระเยซูนะครับส่วนใหญ่ให้เข้าใจหลักการง่ายๆก่อนอะไรแบบนี้เนาะแต่ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้แน่นอนแน่แน่แน่นอนว่าไม่ได้มีใครผิดจะหมายถึงว่าผมเป็นพวกแบบเหตุผลนิยมอะท่านผู้ชมเข้าใจว่าแบบคือกูไม่เชื่อไงเพราะฉะนั้นกูต้องคลายข้อสงสัยด้วยการ อ่านในเล่มเนี้ย ปึกเนี้ยนะครับ โหดมากนะครับ อย่างเยอะเลย แต่อ่านมาอ่านมาเรื่อยๆ เอ๊ะ เหมือนหลอนนะครับ มีแนวโน้มจะเป็น มีแนวโน้มจะเชื่อซะงั้นนะครับ จาก จากหลักฐานต่างๆนานาอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก พระพันธสัญญาเดิมก็ พระ พระ พูดง่ายๆท่านผู้ชมตอนอ่านอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอก มันจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูด อันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงว่าพระเจ้าพูดจริงไหมนะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องพิสูจน์กันอีกแบบแล้วล่ะ อ่ะ ในพันธสัญญาเดิมไอ้ที่เนี่ยครึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ ผมไม่รู้ว่าจะยกยังไง อ่ะ ครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วกันเนี่ย ประมาณเนี้ย พันธสัญญาเดิมอ่ะ หนาๆเลยอ่ะ เป็นยุคที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้จักคริสเตียนด้วยซ้ำ แต่เคยดูหนังเนี่ย แบบ เอ่อ เอาไม้ชูแล้วทะเลแหวกอ่ะ เออ อันนั้นแหละ ประมาณนั้นแล้วกัน <laughs> ครับ เออ ก็คือพันธสัญญาเดิม พระเจ้าทำสงคราม พระเจ้าบอกอะไรแบบนั้นน่ะ ท่านผู้ชมลองไปอ่าน มันไม่ได้เป็นภาษาวิชาการเนาะ พอมันแปลเป็นภาษาไทย โอเค เรื่องราวอาจจะ มันอาจจะฟังยากอยู่ เพราะว่า ไม่ใช่ฟังยาก เรื่องราวอาจจะอ่านยากอยู่ เพราะว่ามัน มัน มัน มันก็เหมือนกันการเขียนแล้วก็วาง วาง วาง อะไรแบบนี้ แต่เรื่องราวท้ายที่สุดมันก็จะรวม รวม รวมมานั่นแหละนะครับ ผมไม่สามารถอ่านจุดที่สำคัญ แล้วรู้สึกว่าชอบจุดสำคัญได้ ผมต้องอ่านจุดที่ไม่สำคัญ แล้วผมก็ต้องไปนั่งฟังเทววิทยา นั่งฟังปรัชญา นั่งฟังพวกวิทยาศาสตร์นะครับ นั่งฟังนักวิชาการที่เป็น เอทิส นั่งฟังนักวิชาการที่เป็นอิสลามนะครับ นั่งฟังนักวิชาการที่ เอ่อ เอาแบบ เอ่อ ที่เป็นคริสต์นะครับ นั่งฟัง เอ่อ แนวคิดของคาทอลิกนะครับ นะ ผมนั่งฟังนักวิชาการโปรเตสแตนต์ในช่วง เอ่อ ยุคโรมันว่าการเมืองตอนนั้นเป็นยังไง แล้วทำไมพระเยซูถึง ถึง ทำไม ทำไมต้นฉบับถึงแปลเป็นภาษากรีกหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าผม คือข้อมูลมันเยอะท่านผู้ชม คือผมไม่สามารถที่จะ คือมันต้องหักล้างให้หมดอ่ะ มันต้องหักล้างข้อคิดในใจให้หมดก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าพันธสัญญาเดิมเนี่ย เอ่อ สามสิบเก้า เล่มนะครับ พันธสัญญาใหม่ ยี่สิบสี่ เล่ม เอ่อ พระกิตติคุณสี่เล่มป่ะ ผม ผม ผมอธิบายผิดเปล่าไม่รู้นะ ขออภัยจริงๆนะครับ มันเยอะ มันเยอะมากนะ แล้วทีนี้ผมก็สงสัยว่าแต่ละคนเนี่ยถึงเชื่ออะไร ทำไมถึงมั่นใจใช่ไหมครับ แน่นอนก็จะมีการดีเบตกันหลายๆอย่างเนาะ เอ่อ ดีเบต แน่นอนว่าคงมีอิสลามกับคริสต์เนี่ยเยอะนะครับ ผมก็แค่สงสัย ผมเริ่มจากการสงสัยว่าเขามั่นใจอะไรกัน ทำไมเขาถึงมั่นใจ คือหมายถึงว่าคริสเตียนมั่นใจอะไรอะ แล้วทำไมถึงมั่นใจอะไรเงี้ย คืออิสลามมั่นใจอะไร ทำไมถึงมั่นใจแบบนั้นอะ นึกออกไหม คือแน่นอนแหละ มันอาจจะฟังดูแบบว่า เฮ้ย ถ้าพูดถึงหลักของพระพุทธเจ้าเนี่ย โอเค มันอาจจะ อาจจะเถียงว่ามันมาใช้ได้จริงกว่าไหม ทำไมต้องไปศึกษาเรื่องพวกนี้มันอาจจะดูไร้สาระไหม โอเค อันนี้ผมอธิบายแบบง่ายๆเลยสำหรับผมนะ ในพระไตรปิฎกเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็คือใช้จริงได้หลายเรื่อง เอาพูดง่ายๆว่าในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นอิสลามหรือ เอ่อ คัมภีร์ไบเบิลก็เขียนสอนเรื่องราวแบบนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะไม่อยากจะพูดถึงเรื่องราวที่มันแบบใครทำความดี แล้วขึ้นสวรรค์อะไรแบบนั้นอะผมไม่อยากคือมันเขียนเหมือนกันไงคือหมายถึงว่าการที่เราศึกษาอย่างอื่นไม่ได้แปลว่าเราต้องไม่ปฏิบัตินี่จริงไหมคือหมายถึงว่าผมศึกษาเทววิทยาเรื่องผมศึกษาเทววิทยาเรื่องเกี่ยวกับจักรวาลหรือพระเจ้าปรัชญาอะไรก็แล้วแต่มันจะมีปรัชญาอันนึงที่ชื่อว่า แพนิคิซึมไซไซคานิคัสอะไรสักอย่างนึงอ่ะที่แบบเชื่อว่าในในอะตอมต้องมีประสบการณ์บางอย่างคือหมายถึงว่าพูดง่ายๆว่าร่างกายในตัวเราเนี่ยไอ้จิตสำนึกของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรามีร่างมีเนื้อหุ้มจิตใจไว้แต่มันมีเซลล์ในเซลล์ในร่างกายต่างๆเรามีประสบการณ์และมีจิตใจอยู่ในตัวโดยพื้นฐานเลยเป็นทำให้สมองรวมกันมาเป็นจิตสำนึกอะไรแบบนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นข้อหักล้างที่ว่าเฮ้ยร่างกายไม่มีปาฏิหาริย์อะไรหรอกจริงๆมันก็เป็นแค่ทางร่างกายของเราเองเท่านั้นคือมันต้องศึกษาผมหลอนไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมนึกออกปะคือหมายถึงยิ่งปวดหัวมันยิ่งสนุกอะไรเงี้ยแบบไอ้เหี้ยมันมีจริงไหมมันมีจริงไหมวะแล้วยิ่งอีกอย่างนึงนะอย่างที่ผมบอกเอ่อการที่เราศึกษาเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไม่ปฏิบัติตามไอ้ข้อข้ออื่นใช่ไหมอันนี้มันเป็นแค่เรื่องสนใจเขาเรียกว่าเรื่องสนใจเฉพาะตัวนะครับโอเคบางคนอาจจะเถียงว่าผมศึกษาศาสนานี้ศึกษาศาสนาคุณมันจะไปศึกษาทำหาอะไรเรื่องเอ่อพระเจ้ามีจริงไหมนู่นเอาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมอาจจะศึกษาศาสนาที่ดีแล้วไม่ต้องสนใจเรื่องพระเจ้าก็ได้ไม่ได้มีปัญหาคริสเตียนที่ศึกษาเรื่องนี้แล้วไม่เชื่อใน <laughs> จักรวาลก็ได้นะครับอ่าสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะโอ้โหอ่านอ่านอ่านข้อนี้แล้วรู้สึกว่าสังคมนี้ดีอ่านข้อนี้แล้วเป็นเอ่อข้อคิดที่ดีจังเลยเราจะเชื่อศาสนานั้นก็ไม่ผิดนะครับถูกไหมแต่ว่าการที่ผมเอ่อศึกษาเรื่องเฉพาะตัวเนี่ยมันคือความใคร่รู้เท่านั้นเองนะครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงข้อขัดแย้งเกี่ยวกับอิสลามแล้วก็คริสเตียนนะครับว่าคือยังไงกันแน่เพราะท้ายท้ายจะเหมือนเชื่อแน่นอนว่าเชื่อในพระเจ้าเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เชื่อในตรีเอกานุภาพแน่นอนแล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าอะไรก็ว่าไปเนาะตามประวัติศาสตร์แหล่งข้อมูลเหตุการณ์สำคัญเนี่ยรวมอัลกุรอานครั้งที่สองด้วยนะครับก็คือในสมัยคอลิฟะห์อุสมานใช่ไหมครับช่วงประมาณคศหกร้อยห้าสิบเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลผมถูกไหมนะเกิดปัญหาว่ามุสลิมแต่ละเมืองเนี่ยอ่านไม่เหมือนกันนะครับมีรูปแบบการอ่านอ่านต่างกันนะครับแต่แน่นอนผมเอามาจากอาจจะเป็นนักวิชาการที่ไม่ได้สนับสนุนหรือเปล่าหรือผมเอาข้อมูลมาผิดก็สามารถบอกได้ครับสำเนาไม่ไม่ยอมเป็นมาตรฐานเดียวเพื่อแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับคาลิฟะห์อุสมานเนี่ยก็สั่งให้รวบรวมอัลกุรอานเป็นฉบับเดียวนะครับโดยใช้คณะกรรมการนะครับนำอะไรแบบเนี้ยผู้เป็นเลขาของท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับหลังจากผลิตฉบับมาตรฐานแล้วก็ อุสมานสั่งให้ทำลายเผาฉีกแล้วก็สำเนาอื่นทั้งหมดในจักรวรรดินะครับถูกบันทึกไว้ในผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเล่มที่หกตอนที่ห้าร้อยสิบนะครับฝ่ายมุสลิมน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ไหมผมไม่แน่ใจเนาะนักวิชาการที่โต้เถียงทางฝั่งของจะจะผู้ไหนก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่มุสลิมถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าแล้วทำไมทำไมล่ะนักวิชาการเนี่ยมองว่าฉบับอื่นๆเนี่ยถูกทำลายเหลือแต่ฉบับเอ่อที่รัฐอุสมานเนี่ยรับรองเพียงเวอร์ชันเดียวเนี่ยจึงทำให้ความหลากหลายทางด้านต้นฉบับหายไปอันแน่นอนแต่ทางอิสลามเนี่ยด้วยจากเอ่อเนื่องที่ทำแบบนี้เพราะว่าให้มันไม่มีการดัดแปลงแก้ไข และไม่ผิดพลาดเลยในอนาคตไงซึ่งก็เป็นข้อดีถูกไหมครับถ้าจะพูดตามหลักนะใช่ไหมแน่นอนว่าทางชาวอิสลามเนี่ยก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าของพวกคุณมีข้อมีอาจจะมีช่องโหว่ว่าพวกคุณแก้ไขได้อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าแต่ของฉันเนี่ยทำมาเพื่อแบบนี้ให้มันเข้มแข็งที่สุดอ่ะเออให้ให้ให้สิ่งนี้เข้มแข็งที่สุดเลยไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็เลยมาเป็นวิธีนี้อะไรแบบเนี้ยก็จะมีนักวิชาการโต้กันไปโต้กันมาเนาะความเป็นหนึ่งเดียวของต้นฉบับอัลกุรอานเนี่ยได้พิสูจน์ว่าไม่มีความแตกต่างนะครับแต่ว่าฝั่งที่ไม่เชื่อเนี่ยจะบอกเลยก็ใช่สิแต่เพราะฉบับอื่นมันถูกกำจัดไงอะไรแบบนี้นักวิชาการอิสลามเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ทำลายเพื่อปิดบังอะไรนะครับแต่เพื่อปกป้องความแตกต่างอย่างที่ผมบอกในศาสนาการมีหลายสำเนาอาจทำให้แตกแยกได้ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องดีถูกไหมครับจึงรวมเป็นมาตรฐานเดียวเพื่อความเป็นเอกภาพของสิ่งนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือทุกเหตุการณ์เนี่ยมันน่าจะมีความจริงซะส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เรียงกันมาเนาะอยู่ในบันทึกตำราไม่ใช่บันทึกของคริสเตียนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอัลกุรอานเนี่ยมีการรวบรวมครั้งแรกหลังท่านนบีเนี่ยเสียชีวิตคศหกสามสองไหมการรวบรวมครั้งใหญ่แล้วก็ทำลายสำเนาอื่นเกิดขึ้นปีคศหกห้าศูนย์ศาสนาส่วนใหญ่ที่มีศาสดาร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นศาสนายิวคริสเตียนแล้วก็อิสลามนะครับศาสดาเนี่ยร่วมกันอับราฮัมอิสอัคนะครับยาโคบโยเซฟโมเสสอะไรแบบเนี้ยเอ่อ เปิดเผยหรืออะไรก็ว่าไปจากเทวทูตนะครับเป็นข้อความภาษาที่มาพร้อมเสียงตามความเชื่อของอิสลามนะครับหลังจากนั้นก็สาวกก็จะจำนะครับเขียนลงบนไม้นะครับใบอินทผลัมอะไรประมาณนี้ถูกรวบรวมเป็นอัลกุรอานเล่มเดียวเนี่ยประมาณคศหกห้าศูนย์แน่นอนว่าทางอัลกุรอานเนี่ยไม่ได้บอกว่าลอกคัมภีร์ยิวหรือคริสเตียนมาแน่นอนนะครับถ้าบอกว่าลอกก็แปลกแล้วถูกไหมครับไม่น่าเป็นไปได้นะครับเขาบอกเป็นการเปิดเผยใหม่จากพระเจ้าองค์เดียวกันนะครับที่เคยให้โมเสสแล้วก็ให้กับดาวิดอะไรเงี้ยและพระเยซูเนี่ยมาก่อนเพียงแค่ชำระสิ่งที่บิดเบือนก่อนหน้าเท่านั้นเองคือพูดง่ายๆว่าอิสลามเชื่อว่าพระเจ้าพูดกับโมเสสก็คือเชื่อเหมือนเหมือนเหมือนพันธสัญญาเก่านี่แหละนะครับพระเจ้าพูดกับดาวิดพระเจ้าพูดกับพระเยซูอะไรประมาณนี้และพระเจ้าพูดกับมูฮัมหมัดด้วย นี่พูดง่ายๆก็คือพระเจ้าพูดกับมูฮัมหมัดด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งหมดคือพระเจ้าคนเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ความหมายของผมอาจจะไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น แต่หมายถึงว่าพูดโดยรวมนะครับ ก็คือหมายถึงศาสดาที่ผ่านมาเนี่ยเออรวมกันอะไรแบบเนี้ย อันนี้วิเคราะห์ตามนักวิชาการส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตามศาสนานะ พวกเขาบอกว่าท่านมูฮัมหมัดเนี่ยอยู่ในคาบสมุทรอาหรับนะครับ ซึ่งมีอาจจะมีทั้งชาวยิว ชาวคริสคริสเตียนนิกายซีเรียนะครับ กลุ่มคริสเตียนท้องถิ่นเล่าเรื่องตำนานศาสนาให้ฟังหรือเปล่า ดังนั้นเรื่องศาสดากลุ่มเดียวกันเนี่ยอยู่ในภูมิภาคหรือเปล่า อัลกุรอานเนี่ยมีเนื้อหาที่คล้ายกับยิว แล้วก็คริสเตียนหลายส่วนใช่ไหมเช่นอับราฮัมโมเสสโนอาห์อะไรก็ว่าไป แต่เราแต่ว่าแต่ว่าเล่าในเวอร์ชั่นของอิสลามเอง ไม่ใช่เหมือนคัมภีร์ก่อนหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือนักประวัติศาสตร์เนี่ยก็เสนอว่าท่านมูฮัมหมัดเนี่ยอาจจะได้รับเรื่องเล่าศาสดานะครับศาสนายิวคริสเตียนผ่านคนท้องถิ่น ผ่านบาทหลวงหรือพระสงฆ์ในอาหรับ หรือผ่านพ่อค้าหรือเปล่านะครับ ผ่านพ่อค้าหรือเปล่า แล้วเนื้อหาก็ถูกนำมาเรียบเรียงหรือเปล่า อันนี้เป็นคำอธิบายตามประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่ศาสนานะครับ คือสรุปง่ายที่สุดเนี่ยทำไมอัลกุรอานเนี่ยจึงมีศาสดาคนเดียวกับศาสนายิวกับคริสเตียน อันนี้คือท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้หายงงเนาะ ประวัติศาสตร์เนี่ยศาสนายิวเนี่ยคริสเตียนอยู่ในอาหรับนะครับ ประวัติศาสตร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าประวัติศาสตร์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ต้อง recheck อีกทีนะ ศาสนายิวเนี่ยศาสนาคริสต์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมีอยู่ในอาหรับก่อนอิสลามหลายร้อยปีหรือเปล่า เรื่องโมเสสเรื่องอาเอ่อเรื่องอับราฮัมดาวิดเนี่ยอาจจะถูกเล่ากันโดยทั่วไป ท่านมูฮัมหมัดจึงรู้จักเรื่องนี้ แล้วก็รวบรวมเข้าเป็นเรื่องราวในอัลกุรอานหรือเปล่า อาจจะไม่จริงนะครับ ก็ได้เนาะอาจจะไม่จริงก็ได้นะ ตามความเชื่อของอิสลามเนี่ยบอกว่าพระเจ้าคนเดียวกันเนี่ยก็ส่งศาสดาคนเดียวกันตลอดประวัติศาสตร์ จึงเป็นธรรมดาที่จะมีศาสดาองค์องค์องค์เดิมเลยก็ว่าไปคำถามสุดท้ายนะครับคืออัลกุรอานลอกคัมภีร์ไบเบิลหรือเปล่า ถ้าตามอิสลามหรือตามที่หลักทางฝั่งอิสลามก็จะบอกว่าไม่ลอกสินะครับ แต่เป็นการเปิดเผยใหม่ <laughs> พอเรื่องศาสนาผมเลย พอพูดเรื่องศาสนาผมแม่งกระอักกระอ่วนแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเอาตามนักวิชาการก็มีการใช้เรื่องราวแล้วก็รูปแบบจากคัมภีร์ยิวคริสเตียนเก่า แล้วก็มีการดัดแปลงตีความใหม่จำนวนมาก จึงไม่ใช่ลอกแต่เป็นนำเรื่องเดียวกันมาสร้างเวอร์ชั่นใหม่นะครับ คือนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่าอัลกุรอานเนี่ยมีอิทธิพลจากคัมภีร์ยิวเนาะไม่ใช่การคัดลอกแบบตรงตัวหรอก เป็นอิทธิพลทางเนื้อหาเรื่องเล่าภาษาสำนวนอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ตามประวัติศาสตร์เนี่ยมูฮัมหมัดเนี่ยท่านมูฮัมหมัดเนี่ยไม่ได้เติบโตในพื้นที่ที่มีชาวยิวคริสเตียนจำนวนมากนักนะครับอ่าอาระเบียตอนเหนือนะเยเมนเมดินานะครับเมดินะนะครับมีเอ่อไม่แน่ใจว่ามีชาวยิวคริสเตียนซีเรียคริสเตียนอียิปต์คนที่เล่าเรื่องในตำนานพระคัมภีร์อะไรแบบนี้หรือเปล่า เรื่องของโมเสสดาวิดโนอาห์เนี่ยจึงเล่ากันอยู่แล้ว เรื่องพวกนี้เข้าถึงมูฮัมหมัดได้โดยไม่ต้องมีคัมภีร์ไบเบิลเป็นเล่มนะครับ เรื่องราวหลายเรื่องโครงเรื่องอาจจะเหมือนกันกับไบเบิลเรื่องโมเสสอย่างที่บอกเนาะแต่รายละเอียดบางส่วนนิดหน่อยอาจจะถูกเปลี่ยนตามอิสลามเช่น อิสลามเชื่อว่า อิสมาเอลเนี่ยเป็นลูกที่ถูกทดสอบไม่ใช่อิสอัคอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปเนาะผมขออภัยจริงๆนะครับถ้าผมพูดผิดจุดไหนเนี่ยเข้ามาแย้งได้เลยแล้วผมเอ่ออย่างที่ผมบอกนะผมถ้าผมมีข้อมูลมากพอผมก็มี เอ่อแนวโน้มที่จะไป ที่จะไปทางข้อมูลมากพอขอขอขออภัยจริงๆนะถ้าผมพูดไปแล้วแน่นอนผมผมว่ามันจะต้องมีทั้งสองฝั่งแน่ๆเลยถ้ามีคนฟังที่จะบอกไม่ใช่แต่บอกก่อนว่าผมไม่ได้มายืนยันอะไรตรงนี้จริงๆนะผมแค่นักวินักวิชาการส่วนใหญ่มันก็พูดก็พูดเยอะอยู่แล้วอะ พอเข้าใจผมใช่ไหมเขาก็ตีความไปเรื่อยๆอะผมก็อ่านตามนั้นแหละอิทธิพลด้านภาษาและก็สไตล์การเล่าเรื่องนะครับนักวิชาการพบว่าอัลกุรอานมีโครงสร้างประโยคภาษาซีเรียแล้วก็อารามาอิกด้วยมีคำที่ยืมมาจากภาษาฮีบรูเช่นอามีนซาตานหรืออะไรก็ตามแต่นะครับสำนวนสวดบางแบบคล้ายพิธีกรรมคริสเตียนตะวันตกตะวันออกผมไม่รู้ลึกไงเขาอาจจะเขียนเพราะอคติก็ได้นะครับผมไม่รู้จริงๆสามารถบอกผมแล้วส่งลิงก์มาใต้คอมเมนต์ให้ผมเข้าไปอ่านเพิ่มให้ผมเข้าไปอ่านเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็เป็นสรุปแบบชัดแบบไม่เข้าข้างศาสนาใดคืออัลกุรอานได้รับอิทธิพลจากเรื่องเล่าในคัมภีร์ยิว อันนี้ผมไม่รู้ว่า มัน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ อิสลามเนี่ยบอกว่าเป็นการเปิดเผยใหม่จากพระเจ้าองค์เดียวกันแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีอิทธิพลกันแต่เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันโอเคไหมในสมัยนั้นในอาระเบียเนี่ยไม่มีคัมภีร์ไบเบิลให้มูฮัมหมัดอ่านนะ นึกออกไหมครับแล้วก็ไม่ได้มีเป็นแปลเป็นภาษาอาหรับป่ะถ้าผมไม่แน่ใจ พวกเขาหมายถึงสามอย่างนี้น่าจะเป็นข้อโต้แย้งที่ดีที่สุดนะครับหรือดีมากกว่าหรือว่าคนอ่านอย่างผมอาจจะโง่เองคือหมายถึงไม่มีไบเบิลเป็นภาษาอาหรับอะพูดง่ายๆแล้วเขาจะเอามาจากไหนมันเป็นไปไม่ได้นะครับถูกไหม สมัยศตวรรษที่เจ็ดเนี่ยประมาณปีคศหกร้อยสิบถึงหกร้อยสามสิบสองเนี่ยในคาบสมุทรอาหรับเนี่ยยังไม่มีการแปลเป็นไบเบิลเป็นภาษาอาหรับอย่างเป็นระบบเลยนะครับ นึกออกไหมแล้วท่านศาสดาจะรู้ได้เรื่องนี้ได้อย่างไรถูกไหมครับ ดังนั้น แน่นอนว่ามูฮัมหมัดเนี่ยอ่านภาษาฮีบรูหรือกรีกท่านมูฮัมหมัดเนี่ยอ่านภาษาฮีบรูหรือกรีกไม่ได้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมจะไปค่อยคัดลอกไบเบิลมาได้ไงถูกไหมครับแล้วทำไมถึงเขียนเรื่องราวเรื่องนั้นได้แน่นอนว่า อย่างเดียวที่เขาสามารถทำได้คือได้รับอิทธิพลมาจากความเอ่อความได้รับสารมาจากพระเจ้าอะไรก็ว่าไปถูกไหมความหมายที่แท้จริงง่ายๆไม่มีการเข้าถึงพระคัมภีร์แบบเป็นตำราเล่มเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อมูลหรือคนไม่รู้เรื่องไบเบิลนะอันนี้ผมขออภัยจริงๆคนที่อ่านออกเขียนไม่ได้เนี่ยคือศาสดาถูกไหมครับท่านศาสดาใช่ไหมถ้าผมไม่แน่ใจนะขอผิดจริงๆก็ขออภัยนะแน่นอนว่าอ่านไบเบิลไม่ได้แน่ๆนะครับความหมายที่ต้องการเนี่ยไม่ใช่คือแค่ไม่มีหนังสือนะแต่ อิสลามเนี่ยบอกว่า แต่ถึงมีมูฮัมหมัดก็อ่านไม่ได้อยู่ดีถูกไหมต่อให้มีท่านมูฮัมหมัดก็อ่านไม่ได้ ในมักกะเนี่ยไม่มีชาวยิวคริสเตียนจำนวนมากอะไรแบบนั้นเลยพูดง่ายๆว่ามักกะเนี่ยไม่ใช่เมืองยิวคริสเตียนดังนั้นมูฮัมหมัดไม่ได้รับข้อมูลใดๆมาจากไบเบิลแน่นอนสิ่งที่เขาหมายถึงคือชุมชนยิวคริสเตียนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเมดินะนะครับกับซีเรียเยเมนนะครับโอเคแต่ว่าหลังจากย้ายไปเมดินะนะครับฮิจเราะห์เนี่ยมูฮัมหมัดพบกับชาวยิวโดยตรงจำนวนมากและมีการถกเถียงเรื่องศาสนาเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า อันนี้คือ ที่นักวิชาการตะวันตกใช้คำคัดค้านของทางมุสลิมนะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำถามจากหลายๆฝั่งใช่ไหมแน่นอนว่าเชื่ออีกฝั่งหนึ่งก็ต้องถามว่าถ้าไม่มีไบเบิลเป็นภาษาอาหรับแต่มูฮัมหมัดได้ยินจากปากคนคริสต์เนี้ยได้ไหม ได้ยินได้ยินเสียงอย่างนี้ได้ไหมในยุคนั้นเรื่องราวไบเบิลถูกเล่าปากต่อปากเป็นเรื่องปกตินะครับในวัฒนธรรมของชาวยิวอะไรเงี้ยโอเคเขาไม่ได้เล่าแค่ในพิธีแต่เล่าในตลาดนะครับในบ้านในอะไรแบบนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ยท่านมูฮัมหมัดเนี่ยย้ายไปเมดินะนะครับปีคศหกสองสองในเมืองนั้นเนี่ยมีชาวยิวสามเผ่าก็คือเอ่อเผ่าอ่านว่าอะไรเนี่ยกาลูเอ่อกูรูซะนะครับอันนาดีกายูนุกออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะก็เป็นคนที่อ่านคัมภีร์ยิวเล่าเรื่องประกาศต่างๆอะไรแบบนี้ครับ